ดีครับทุกคนแล้วนะฮะ ชุด Battle Pass อันใหม่ก็ออกมาแล้วนะ เป็นชุดของเกม oncehuman Collab กับเกม Street Fighter ใช่เปล่า ใช่ไหม อ๋อไม่ได้ collab ไม่ได้ collab นะฮะ เป็น <laughs> New Battle Pass นะฮะ เป็นชุด bamboo กังฟูนะ ชุดกังฟูใครที่ชอบสไตล์จีนๆหมวยๆนะ คิดว่าน่าจะถูกใจกับชุดนี้เห็นเป็นรูปเงาแล้วนะฮะ <laughs> แหมผมก็พูดไป แต่ว่าก็นะ ว่าไง คิดว่าชุดนี้น่าโดนไหมฮะ โดนไหม ชุดผมชอบชุดผู้ชายอะ <laughs> ผมขอชุดผู้ชายพร้อมทรงผมได้ไหม <laughs> โอเคโอเคคร่าวๆเบื้องต้นนะฮะสำหรับชุด Battle Pass ใหม่นะสำหรับใครที่อยากได้ก็ไปตำกันได้ Battle Pass หน้าอีกกี่วันครับ Battle Pass หน้า ขออนุญาตเช็คนะ Battle Pass หน้าอีกประมาณ 4 วันกับ 23 ชั่วโมงหรือประมาณ 5 วันนะฮะ อีก 5 วันข้างหน้า ชุด Battle Pass ใหม่ก็จะมาแล้วนะ ก็ โอเคโอเค เตรียมตัวเตรียมตังค์กันให้เรียบร้อยนะฮะสำหรับใครที่กำลังหาร้านรับเติมก็ฝากร้านแอดแมวด้วยแอดแมวก็รับเติมอยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs>